สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ แปด เดือน สิบเอ็ด กันนะครับ สภาพอากาศของวันนี้จะมีอะไร เรามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศหิมะตกหนักนะครับผม ช่วง ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสอง ก็เข้ามาดูในเขตจับกันเลย เหมือนเดิมครับ มาที่เขตจับระดับต่ำนะครับผม ลงมาดูสภาพอากาศหิมะตกหนักก็จะมีโปเกมอนตามนี้นะครับ เราย้ายมาที่เขตจับระดับสูงนะครับผม ก็ลงมาที่สภาพอากาศหิมะตกหนักเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย